สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ ทาง Microsoft ได้เปิดให้ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับทำการเปิดจองตัว Microsoft นะครับ Surface Pro รุ่น สิบเอ็ด นะครับ Gen สิบเอ็ด แล้วก็ในส่วนของ Laptop Gen เจ็ด นะครับสำหรับใครที่ใช้ในองค์กรสำหรับตัว Surface Pro สิบเอ็ด กับ Surface Laptop เจ็ด นะครับ จะ build ในส่วนของ Snapdragon เข้ามานะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ ซี พี ยู ตัวใหม่ของ Microsoft นะครับ ที่เอาไว้รันประมวลผลเกี่ยวกับเรื่อง เอ็น พี ยู หรือ เอ ไอ แยกโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า Microsoft เองได้ไปคุยกับ Qualcomm นะครับ ในการ develop พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆ นี้ขึ้นมานะครับสำหรับตัว Surface Pro สิบเอ็ด นะครับ Surface Pro สิบเอ็ด มันจะมีรุ่น สิบเอ็ด ก็คือ Gen สิบเอ็ด มันจะมีหลายราคานะครับ เราสามารถดูได้ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่น ยัน เก้าหมื่น นะครับสำหรับ Surface Laptop Gen เจ็ด นะครับสำหรับองค์กรก็จะมีอยู่ สอง ไซส์คือ สิบสามจุดแปด นิ้วกับ สิบห้า นิ้วนะครับสำหรับ Surface ทั้ง สอง รุ่นจะใช้ ซี พี ยู ของ Snapdragon นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Surface Pro Gen สิบเอ็ด นะครับสำหรับ Surface Pro Gen สิบเอ็ด หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็มีคีย์บอร์ดแยกนะครับ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ย เอ่อ เรื่องสเปคต่างๆเป็นยังไง เดี๋ยวเราสามารถเข้าไปอ่านดูได้นะครับสำหรับพวกตัว Surface Pro Gen สิบเอ็ด สำหรับ Surface Laptop Gen เจ็ด นะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง เวอร์ชันถูกไหมครับ สิบสามจุดแปด นิ้วกับ สิบห้า นิ้ว อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราสนใจในส่วนของตัวเวอร์ชันไหนนะครับสำหรับ ซี พี ยู นะครับที่ใส่มาให้ในส่วนของ ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับ Snapdragon เป็น Product ของตัว Qualcomm นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย mobile นะครับ และตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์หน้าโลโก้ของทีม Manchester United นะครับ ก็เราสามารถเข้ามาดูตัวอย่างต่างๆได้นะครับของ ซี พี ยู Snapdragon สำหรับ ซี พี ยู Snapdragon มันคืออะไรนะครับ Snapdragon นะครับ มันคือนะครับ processor ในการให้บริการนะครับ เรื่องของ performance power efficiency นะครับสำหรับ device ต่างๆ ที่คุณใช้งานนะครับ พูดง่ายๆ ก็มันจะยัดอยู่ในส่วนของปัจจุบันก็อาทิเช่นสมาร์ทโฟน แล็ปท็อปนะครับ เครื่อง วี อาร์ นะครับ เอ อาร์ smart card นะครับ ในในรถนะครับ เกมต่างๆ smart watch เฮีย earphone นะครับ earbud headphone ต่างๆ พวกนี้มันใช้ ซี พี ยู ของ Snapdragon นะครับ processor นะครับ เป็น processor ของ Snapdragon ในการประมวลผลนะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะว่าในส่วนของตัว Copilot Plus พี ซี Microsoft เองนะครับ เขานะครับนำเทรนเรื่องของเรื่อง เอ ไอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันก็คือนำเทรนในเรื่องของ พี ซี ที่ Design for เอ ไอ โดยเฉพาะก็คือ Copilot Plus พี ซี สำหรับ Copilot Plus พี ซี มันก็จะ build มาในส่วนของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ที่ build มาให้มันก็จะมีฟังก์ชัน Recall นะครับ ในกรณีเราไปถามประวัติย้อนหลังต่างๆของเรานะครับ อาทิเช่นเราอาจจะลืมอะไรไปบางอย่าง เราสามารถ Search แล้วมันตัว เอ ไอ ก็ทำการประมวลผลออกมาได้เลยนะครับ ในเรื่องของ Co-Create นะครับ Co-Creator นะครับ เราสามารถวาดรูปเป็นรูปธรรมดา แล้วก็ใส่ description แล้วเดี๋ยวตัวตัว Copilot นะครับ ในส่วนของ Co-Creator นะครับ เขาก็จะทำการสร้างรูปให้เราเป็นรูปแบบสวยงามเลย หรือจะเป็นฟังก์ชันของ Adobe ต่างๆ นะครับ พวกนี้ก็คือรองรับหรือ DaVinci ในการตัดต่อนะครับ CapCut พวกนี้นะครับ ก็คือใช้ เอ ไอ สามารถนำมาประมวลผลได้นะครับสำหรับตัว Microsoft Copilot Plus พี ซี นะครับ มันก็จะมี Processor เองทาง Microsoft เองเขาก็จะใช้เทคโนโลยีที่เป็น เอ็น พี ยู นะครับ เอ็น พี ยู มันเอาไว้ประมวลผลสำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ ปัจจุบันเรามีความรู้อยู่ว่าเฮ้ยถ้ากรณีปัจจุบันนะครับ สมัยก่อนนี้ย้อนหลังกลับไปก็จะมีแค่ ซี พี ยู กับ จี พี ยู ถูกไหมครับ ทีนี้มันมี เอ็น พี ยู ในอยู่ในชิปเซตเพื่อประมวลผลด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะเลยนะครับ Microsoft เองเขาก็ได้เปิดให้ผู้สนใจนะครับทำการจองนะครับในส่วนของ Copilot Plus พี ซี นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้กันว่าเฮ้ยหลังจากที่เราใช้ในส่วนของคอมพิวเตอร์ชุดใหม่ของเราแล้วนะครับ ประสบการณ์ต่างๆมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนนี้นะครับทุกท่านก็จะเห็นเหมือนพอดีผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Copilot Plus พี ซี ว่ามันจะเจ๋งมากน้อยแค่ไหนจะแต่ดูจากรีวิวจากต่างประเทศนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนนี้ก็แต่ต้องรอกันเองนะต้องแต่ต้องเรามาเราเราต้องมาลองกันเองนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการใช้งานเปิดประสบการณ์ใหม่ของตัว Copilot Plus พี ซี